เอาแล้วนะพี่ๆเดี๋ยวผมจะเข้าไปแล้ว อยากไปอยากรู้เหมือนกันนะพี่ๆนะว่ามันจะอะไรยังไงกันแน่นะทำไมมันถึงมาเข้าฝันผมทุกวันเลยนะ ต้องเข้าไปแล้วไม่ไหวแล้ว
กูจะรอมึงตรงนี้
ไม่ต้องหาไม่ต้องรออะไรแล้วกูมาแล้ว
พ่อพ่อพ่อข้าเจอแล้วนี่ไงพ่อ
ไอ้ดำกันมานี่ มึงอะไรของมึงนักหนา มันมาหากูตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว กูจะสั่งสอนมึงหน่อย นี่คือการลงโทษ วันนี้เรามีเรื่องที่จะต้องสาสางกัน
กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมก็กราบสวัสดีลุงป้านาแล้วก็ พี เอฟ ซี ที่น่ารักเนี่ยทุกคนทุกท่านกันไว้ด้วยเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยแล้วก็
ครับสวัสดีครับมาจากช่องเฮียแฟรงค์พาหลุนนะครับฝากไปกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
นะพี่ๆนะก็วันนี้นะพี่ๆผมเนี่ย หลังจากกลับจาก เมื่อวานนะ คือผมเนี่ยนอนฝันถึงไอ้หมอไอ้คนเลี้ยงผีนั่นน่ะทั้งคืนเลยอ่ะ คือนอนฝันแบบว่า เอาเป็นเอาตายเหมือนมันเจ้าคงเจ้าแค้นอะไรผมนักหนาก็ไม่รู้อ่ะนะ คือผมคาใจนะพี่ๆนะผมอยากลองเข้าไปดูผมอยากรู้ว่ามันเป็นอะไรนักหนานะพี่ๆ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะว่ามันเป็นอะไรยังไงนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงผมถึงฝันถึงไอ้หมอไอ้คนเลี้ยงผีคนนั้นนะพี่ๆนะ โอเค ก็ไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เดี๋ยวเราจะเดินทางกันเข้าไปแล้วนะก่อนที่เราจะไปพี่ดาขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะเป็นกำลังใจให้กับเราทั้งสองคนด้วยนะครับไปกันเลยพี่ ตอนนี้ เดินทางกันเข้ามาแล้วนะพี่ๆนะซึ่งป่าแถวนี้ก็จะเป็น อ่า ป่าหวายซะเป็น ส่วนใหญ่นะพี่ๆ
ตอนนี้เราเข้ามาเนี่ยมันก็น่าจะลึกมากนะพี่ด้านะ พี่ด้าจะได้ยินเสียงอะไรนะ
ไม่เหมือนว่าลมมันพัดอะไรมาเนี่ย ตอนนี้เหมือนจะได้ยินเสียงคนตัดไม้อยู่ตรงนู้น
ใช่ใช่พี่ด้า
ตรงนู้นนะ ไม่รู้อะ ผมยังเดินทางไปยังไม่ถึงที่ที่ของมันเลยนะที่ของไอ้หมอผีเอ้ยไอ้คนเลี้ยงผีนั่นอุ้ยเชี่ยอะไรวะ
เฮ้ย โอ้โอ้
ตัวอะไรวะ โอ้ยตกใจหมดเลย
โห ให้มีโอ้โหพี่ดาให้มี
เฮ้ย
กิน
อืม ตกใจเลยนึกว่าอะไรทิ่ม หวายนี่ เดี๋ยวระวังระวังนะนะแฟน
ต้องระวังนะทุกคน เรามาเนี่ยมี เจองูเลยนะ เนี่ยพี่ดาว่าเป็นตัวอะไรพี่ดา
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัว
อืม
มันก็ไม่ได้เล็กแล้วก็มันก็ไม่ได้ใหญ่นะ
ใช่ใช่
พอดีพอดี ตกใจหมดเลย
ป่าแถวนี้ก็ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มากเลยทีเดียว แล้วก็ต้นไม้ก็ ค่อนข้างใหญ่นะ เหมือนพี่ดาบอกแกจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะ
เหมือนผมรู้สึกว่าต้นไม้ต้นนี้มันแปลกๆหนึ่งเลยนะ ยายอะไรไม่รู้เต็มไปหมดแล้วก็ ผมเนี่ยเดินมาเนี่ยผมเนี่ยหันมา สังเกตได้นะว่าเป็นอาอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมองเราอยู่ตลอดเวลานะซึ่งผมมองตรงนี้ว่ามันคล้ายลูกตามากๆเลยนะเหมือนว่าต้นไม้ต้นนี้มันเหมือนจะมีชีวิตหรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้นะครับพี่ๆนะเหมือนจะเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะ ไป ไปกันต่อดีกว่า
พี่ดาบอกว่าแกต้องไป
เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย
คนป่าป่านี้นี่ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะพิศวงมากเลยนะ
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่างนะ เหมือนผมจะได้ยินเสียงอะไรสักอย่างนะเมื่อกี้นะ แฟนได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเมื่อกี้
อืม
เชี่ยตกใจ นั่น เสียงมันอยู่แถวๆเนี้ยมันคนตัดไม้ได้ยินไหม ได้ยินไหมมันอยู่แถวๆเนี้ย นั่นนั่น
เหมือนมีคนพูดคุยกันพี่ดา
ใช่ไงตัด นั่นไง ใครใครวะ
คนผมว่าตอนนี้มันเริ่มอันตรายแล้วนะ ไม่เห็นว่าเราจะ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรหรือเปล่านะไปนะ เพราะว่าได้ยินเสียงคนตัดไม้อยู่ตรงนี้ ไม่แน่อาจจะเป็นไอ้หมอผีคนนั้นก็ได้ ไม่แน่นะพี่ๆอาจจะเป็นไอ้หมอผีตนนั้นก็ได้นะพี่ๆนะ
ทำไม มันถึงยังไม่มาเสียที มันต้องดิ้นทุรนทุราย มันต้องการที่จะเจอข้า
ตอนนี้นะพี่ๆนะ
เราจะจัดการให้สิ้นซาก
ผม กับแฟงเนี่ย
ให้มันจบเรื่องราว
ได้มาเจอไอ้คนเลี้ยงผีแล้วนะ
หรือว่า
แต่ว่ามันมีใครอยู่ไม่รู้คนหนึ่ง
เป็น
เดินอยู่รอบๆตัวมันนะพี่ๆนะ
จะมีคนช่วยมันไว้
เห็นไหมแฟงเห็นไหม
หรือว่าจะเป็น ท่านพญามัจจุราชดำ ข้ากับเขา
เหมือนมารู้จักกับพญามัจจุราชดำด้วยวะ
ก็บอกกันเลยว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกัน
เหมือนมารู้จักกับพญามัจจุราชดำด้วย
ทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ ไอ้ดำ มึงหยุดเดินได้แล้ว มึงจะเดินอะไรนักหนา มึงมานั่งข้างหน้านี่มา ไอ้แดงเราอีกตัวหนึ่งไปไหน
ไม่รู้
นี่มึงพูดจาห้วนๆกับกูเลยเหรอ ไอ้ดำ พวกมึงสองตัวนะ ใช้ไม่เคยได้เรื่อง กูเลี้ยงพวกมึงมา พวกมึงตายอยู่ในป่าช้า ถูกพ่อแม่ทิ้ง กูรับเลี้ยงดูชุบชีวิตพวกมึงขึ้นมา พวกมึงนี่ใช้อะไรไม่ค่อยได้เรื่อง
ไอ้นี่มันเป็นผีดำไม่แดงแล้ววะ
กูรู้แบบนี้นะ กูน่าจะปล่อยพวกมึง ตายไป
พี่พี่ ตอนนี้เราได้เจอกับผีดำไม่แดงนะ
นี่
ที่วันนั้นที่มันมาผลักผมนะ
มันเกิดเรื่องเล่าอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย ดำ นับจากวันนี้ กูจะเสริมฤทธิ์มึง อย่าให้เหมือนเขาก่อน ทำไมพวกมึงถึงจำมันไม่ได้
ไม่รู้
มึงก็ไม่รู้อย่างเดียวแหละ มึงรู้อะไรบ้างไหม ฮะ แล้วแฟนมึงอีกตัวนะ หนีหายหัวไปไหนไม่รู้
มันเป็นผีฝาแฝดนะที่
กูจะใช้งาน
ที่ไอ้หมอไอ้คนเลี้ยงผีคนเนี้ย
ก็ไม่เคยได้เรื่องได้ราว
ใช้ชุบเลี้ยงมันมานะในป่าช้านะผีแฝดนะพี่พี่นะ ไอ้ดำกับไอ้แดง
มึงจับกินไอ้พวกมันได้ไหม มึงรู้ไหม มึงรู้ไหม
ไม่รู้
อี ไม่เคยได้รู้นะมึงเนี่ยอย่าให้กูต้องใช้กำลังแรงกับมึงนะ มึงพี่น้องสองตัวเนี่ย มึงระวังไว้ให้ดี วันไหนที่มึงหมดประโยชน์นะ กูจะจับพวกมึงนี่แหละบูชายัน ฮี ข้าจะเสริมฤทธิ์ให้เจ้า และออกไปตรวจตาซะ ว่าใครในบริเวณนี้ ย่างไก่เข้ามาหรือเปล่า และกูบอกมึงอีกอย่าง มึงอย่าไปเล่นกับพวกไอ้ผีพายเยอะ ไอ้พวกเนี้ยมันไว้ใจไม่ได้ ไม่รู้วันไหนที่มันจะหักหลัง มันคือเปลี่ยนครั้ง นี่เส้นด้ายที่ข้าผูกให้กับเจ้าเนี่ย มีประโยชน์บ้างไหม ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ นี่มันไม่ใช่เส้นด้ายธรรมดา มันมีแก้วแหวนมรกตจากเมืองใต้บาดาล ที่ข้านั้นไปขโมยมา เจ้ารู้ไหมมันมีฤทธามากขนาดไหน ฮะ
ไม่รู้
ไอ้เด็กเวร มึงพูดได้เป็นคำเดียวเหรอมึงไม่รู้ไม่รู้ ฮะ มึงอย่านะมึงอย่ามาลองของกูนะ กูเป็นคนเลี้ยงมึงมา ชุบชีวิตมึงมา กูเปรียบเสมือนพ่อแม่มึง มึงจำไว้ให้ดี เฮ้ย ลุกขึ้นมา ตอนนี้ ข้าสัมผัสได้ว่า มีคน กำลัง มองดูเราอยู่
มันซุบซิบอะไรกันก็ไม่รู้นะพี่ๆนะ ตอนนี้ ไอ้คนเลี้ยงผีแล้วก็ไอ้ผีไอ้ดำมันนะ ซุบซิบอะไรกันวะ เฮ้ย
มึงเจอมันไหม
ข้ายังไม่เจอ
มันไปได้ยังไง ข้าจับดูฤกษ์ดูยามแล้ว เวลานี้มันต้องมาข้าต้องเห็นมันสิ รู้ว่ามันแจกกันอยู่ พญามัจจุราชดำ ท่านก็เป็นคนที่มีศักดิ์สูงส่ง ไม่น่าที่จะมายุ่งเกี่ยวกับทางโลกเลย อืม ทำยังไงดี ลุกขึ้น ขันสะบัด ถึงที่ไหนพวกมันได้แล้วไป ไป ไป ข้าสัมผัส จริงๆมัน ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า ฮ่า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  ใจเจ้ากำลังรุ่มกำลังร้อน ฮ่าฮ่าฮ่า เรียกหาแต่ข้า ต้องการจะฆ่า ฮ่าฮ่า ข้ารู้ ตอนนี้ พวกเจ้า ได้มาถึงแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
พี่ๆผมไม่ไหวแล้ว
ฮ่า ข้าอยากรู้จริงๆเลย
เราต้องไป ไปคุยกับมันให้รู้เรื่องว่า มันต้องการ
พวกเจ้าจะแอบได้ แอบข้าได้นานแค่ไหน
มันต้องการอะไรกันแน่นะทำไมถึงต้องมาเข้าฝันผมบ่อยๆนะ แฟง
อ่ะอ่ะ
แฟงรออยู่ตรงนี้นะไม่ต้องไปนะรู้ป่ะ เข้าใจนะ เอาแล้วนะพี่ๆเดี๋ยวผมจะเข้าไปแล้ว อยากไปอยากรู้เหมือนกันนะพี่ๆนะว่ามันจะอะไรยังไงกันแน่นะทำไมมันถึงมาเข้าฝันผมทุกวันเลยนะ ต้องเข้าไปแล้วไม่ไหวแล้ว
กูจะรอมึงตรงนี้
ไม่ต้องหาไม่ต้องรออะไรแล้วกูมาแล้ว
พ่อพ่อพ่อข้าเจอแล้วนี่ไงพ่อ
ไอ้ดำกันมานี่ มึงอะไรของมึงนักหนา มันมาหากูตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว กูจะสั่งสอนมึงไง นี่คือการลงโทษ วันนี้เราเป็นเรื่องที่ต้องสาสางกัน เจ้ารู้จักกับท่านพระดามัจจุราชดำยังไง ฮะ เจ้าเป็นใคร
กูรู้จัก กูรู้จักกับมัจจุราชดำ มึงอะ
นี่มันเรื่องของผู้ที่มีฤทธิ์เจ้าเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา
ลงมาเข้าฝันอะไรกูทุกวันทุกวันกูเป็นมนุษย์ธรรมดากูไปทำอะไรมึง
มึงได้ล่วงเกินกู
กูล่วงเกินอะไรมึง
มึงได้เข้ามาในดินแดนของกูโดยไม่ได้รับอนุญาต ใครที่เข้ามาดินแดนของข้า มันต้องชดใช้ เจ้ารู้ไหม
ต้องชดใช้ด้วยอะไร
ชีวิตของเจ้า
โอ้
ข้าจะกินหัวใจของเจ้า เฮ้ย นี่ นี่น่ะเหรอ คนที่รู้จักกับท่านพญามัจจุราชดำ มันก็เป็นแค่เพียงมนุษย์ธรรมดานี่นะ ทำไมพญาท่านมัจจุราชดำถึงได้สนใจมัน อะไรกัน เจ้าพกสิ่งใดมา
มึงต้องรู้หรอกว่ากูพกอะไรมา มึงมาเข้าฝันอะไรกูทุกวัน มึงมาเข้าฝันอะไรกูทุกวัน ฮะ
อ่ะ มึงล่วงเกินกู
กูไปล่วงเกินอะไรมึง
กูจะเอาชีวิตอ่ะ
กูไปล่วงเกินอะไรมึงกูถามว่ากูไปล่วงเกินอะไรมึง
อย่า จะเอาสิ่งไหนกันมากันแน่ อ่า อ่า
กูถามว่ากูไปล่วงเกินอะไรมึง ฮะ
อ่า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  ข้าจะสู้มันไม่ได้ อ่าโอเค เจ้ามนุษย์ เอาเอาของวางลงก่อน อ่าอ่า วางลงก่อนเธอเรามาคุยกันดีๆก่อน
มึงตอบคำถามกูก่อนว่ามึงมาเข้าสิ่งกูมึงมาเข้าฝันกูทุกวันเพื่ออะไร
อ่า เรามีเรื่องที่ต้องสาสางกันไง อ่า <coughs> เอาเอาสิ่งนั้นวางลงก่อน
แล้วมึงมาเข้า
อ่า
ฝันกูทุกวันทำไม
โอเคอ่าถ้างั้น เรื่องนี้จะจบลงได้ เจ้าต้อง ไปหาหญิงสาวบริสุทธิ์มาให้ข้า
ไม่หาหญิงสาวบริสุทธิ์ใครทั้งนั้นแหละ มึงออกจากความฝันกูไปซะ เข้าใจไหม
เฮ้ย ถ้ามึงไม่มีของสิ่งนี้นะเฮ้ย อ้า อ้า
มีลูกเฮ้ย
อ้า
มีลูกเฮ้ย
ยาม อ่า อ่าข้าขอโทษ อ่า อ่า
กูให้คำเตือนมึงแค่นี้
อ่า ไอ้ดาวไอ้แดง
มึง อย่าเข้ามาในฝันของกูอีก มึงเข้าใจไหม
อ่า ข้า ข้าก็ อ่า ไอ้ดาวไอ้แดง เร็ว
พัดพัดเพ่งไป
ตามไป